ปณิธาน
อยากเห็น
อยากเห็นไมกี้ทำผัดกะเพรา
อยากเห็นพี่พีคเต้นอาบิเกล
อ๋ออ๋อ
ดึงดึงดึง เร็ว
ดึง
ฮะ
น้องเกลไงดึง
ดึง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 
พี่เต้นแล้วพี่จะไม่ใช่น้องเกลพี่จะเป็นอย่างอื่น
ใช่ เดี๋ยวนะเขาขอมาเหรอ
มีคนขอมา คุณอยากเห็นพี่พีคเต้นน้องเกล
ใช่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 
เออเออเออ้
โอ my god
แล้วตัวคุณเองอยากทำอะไร
ผมอยากนั่งดูพี่พีค เต้นน้องเกล
ไอเดียที่น้องเสนอมาโอเคใช่ไหม
เออพี่อยากเห็นไมกี้เต้นน้องเกลอะครับ
เฮ้ย
เต้นแบบไม่เต้นแบบไหนเต้นให้ดูก่อน
ดึงดึง
ฮะจริงเหรอ
ผมเต้นไม่เป็นนะครับเต้นให้ดูหน่อย
ใช่
อะไรนะ
เต้นให้ดูหน่อยเต้นดูหน่อยเต้นน้องเกลเต้นแบบไหน
อ้าว
ใจร้าย ใจร้าย
พอพี่ อ่ะพีคมา
เฮ้ยเขาเขาจะลุกแล้วอ่ะ
พี่จะเปลี่ยนขา
โอ้โห ขอดูท่าน้องเกลหน่อย
ถ้าน้อง ครับจริงๆถ้าน้องเกลเขาบอกว่าถ้าปั่นแท็กดูดับสอนได้แบบ ห้าร้อยเค อะไรเงี้ยจะเต้นน้องเกลไง แต่ว่ามีแต่ว่ามีคนอยากเห็นคู่กับไมกี้
เต้นน้องเกลคู่กับ ไมกี้เออ เอาไหม
แล้วทำไมไม่ไปคู่กับคุณดุดับสองเขาล่ะ
<laughs> ก็เขาไม่มา
แล้วอยากให้เขามาไหม
ครับ
อ่ะอย่าอึกอักสิอย่ากึก
คือถ้ามาก็ดีครับ
เอ
ผม เขาจะได้มาเป็นคู่ไงคอนเซปต์กันอะไรอย่างงี้
อ นี่ เนาะมันก็
ถ้า
ใช่
มาเป็นคู่อ่ะเรามันก็แบบ
มาก็ดีครับ
อย่างนี้ดีไหมเออจุ่มจุ่มจุ่ม
จุ่มจุ่ม
กล่องจุ่ม
เอาล่ะ
ขอบคุณครับ